สวัสดีครับผมวันนี้พี่เนมมีวิธีการหา wallet ง่ายๆครับผมจะมาแนะนำนะครับผมเว็บนี้เลยครับผม Limited Zone นะครับหลังจากเข้ามาหน้าเว็บนะผมให้กดที่สมัครสมาชิกด้วย Facebook นะครับผมมาเข้าสู่ระบบแล้วให้เรากดคลิกไปที่เติมเงินนะครับผมนะเลือก wallet ซองของขวัญนะครับทุกคนหลังจากนั้นจะมีวิธีการใช้งานนะครับผมนี่ครับผมนะเราจะไปสอนกันเลยว่าทำยังไงนะครับผมอันดับแรกครับผมเข้า True Money Wallet แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างครับผมนะคลิกไปที่ส่งซองของขวัญนะครับผมนะมาหน้านี้นะผมให้เราระบุจำนวนเงินที่เราจะเติมนะครับผมส่วนช่องที่สองก็คือ ให้เราคลิกเป็นแบ่งจำนวนเงินเท่ากันนะครับผมหลังจากนั้นให้กดหนึ่งไปเลยครับผมหลังจากนั้นเราก็จะได้ลิงก์มานะครับผมให้เราคัดลอกลิงก์นะครับผมนะแล้วมาวางที่หน้านี้นะครับผมโอเคเราเติมเรียบร้อยแล้วหนึ่งร้อยบาทนะครับผมให้คลิกไปที่เกมสุ่มเครดิตนะครับผมนะโอเคเราจะเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่ามาโอเคครับผมรอบแรกเราก็ได้มาหนึ่งร้อยเครดิตนะครับผมนะมาสุ่มรอบที่สองกันเลยดีกว่าโอเคครับผมเราก็มาได้อีกหนึ่งร้อยเครดิตนะครับผมนะมาไหนพี่เนมขอสุ่มอีกหนึ่งรอบนะผมในรอบสุดท้ายแล้วกันนะโอ้โหทุกคนเราได้มา หนึ่งพัน เครดิตครับผมมาพี่เนมก็จะไปแลกกันนะครับผมนะวิธีการแลกให้เรากดไปที่ถอนเครดิตนะครับทุกคนโอเคแล้วก็คลิกไปที่ True Wallet ละกันจากนั้นนะผมให้ใส่ชื่อ wallet นะผมส่วนอันที่สองคือใส่เบอร์ wallet ของตัวเองนะครับผมส่วนอันที่สามก็คือระบุจำนวนเงินนะครับผมนะไปคลิกโอเคถอนเงินเสร็จสิ้นแล้วเงินเข้าไปที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะสุ่มนะผมพี่เนมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ
ห้าห้าแปดแปด แปดเก้าหก ห้าห้าแปดแปดแปดเก้าหก ฮัลโหลครับ
ตกใจ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลพี่ฮัลโหล
ฟังภาษาอีสานได้บ่ครับ
ครับ
ผม ผมเว้าไทยบ่เป็นเด้อ เว้าเป็นแต่อีสาน ฟังอีสานออกอยู่แม่นบ่
ฮะ
ฟังอีสานออกบ่
อ่ะก็ออกแล้วเนาะเป็นคนลาว
เอ้าบ่ เรา เราเว้า เราเว้าไทยบ่เป็นเดะ
ถ้าเป็นคนไทยแต่เว้าบ่เป็น
บ่อยากเป็นคนไทยอยากเป็นคนในใจเธอได้บ่ บ่อยากเป็นคนไทยอยากเป็นคนในใจเธอได้บ่ บ่อยากเป็นคนไทยอยากเป็นคนในใจเธอได้บ่
君の虜になってしまえばきっと。
อะ อายุเท่าใดแล้วนี่
อ๋อสิบสองเบิด
อ๋อ ฟังเราร้องเพลงบ่
ฟังฟัง
อ้ำ
แล้ว
อ้ำ อ้ำ เอาเสียงกีตาร์นำบ่
จั่งใดก็ได้
จั่งใดก็ได้
เอ้าฮ้องเถอะไหม
พู้นเดะ
ฮะ
อยากบอกว่าฉันแอบไปคิดกับเธอบ่อยๆ ฉันน่าจะแอบรักเธอในใน เก็บไปฝันไม่ใช่น้อย เธอคงไม่ว่า ฉันอาจจะฝันมากไปนิดนิด ฝันว่าได้เป็นคน <laughs> กินน้ำก่อน
เดี๋ยว
อ่า เอาไหมเอาไหมมึงยายสะเอะ อยากบอกว่าฉันอาจจะคิดกับเธอบ่อยๆ ฉันน่าจะแอบรักเธอหน่อยๆเก็บไปฝันไม่ใช่น้อย เธอคงไม่ว่า ฉันอาจจะฝันมากไปนิดนิด ฝันว่าได้เป็นคนนั้น อยากตื่นมาได้เป็นคนสำคัญ เป็นคนนั้นของเธอ
ป๊าดเอาเสียงคือม่วนเนี่ยเป็นนักร้องว่ะ
เขาบ่ได้
เป็นคนดัง
เขาบ่เป็นคนดังเขาเขาเป็นคนคนหุงข้าวอีแม่เป็นคนดัง
คนดัง เออ
อีแม่เป็นคนดังไฟ <laughs> ไปละเด้อเขาไปละเด้อฝันดีเด้อ
โอเคโอเคฟันดี
ฝันดีครับ
โอเค
วันนั้นกูร้องยังไงมาทำไมร้องได้วะหกแปดหนึ่งสี่เก้าหกแปดหนึ่งสี่เก้าหกหกแปดหนึ่งห้าเก้าหกฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลครับ
เล่นไหมคะ
ถ้าเกิดเราไม่เล่นเราจะโดนเดี่ยวไหม
ไม่โดนหรอกค่ะ
เฮ้ยขอบคุณครับพอดีว่าเราหาเพื่อนคุยอยู่เราไปห้องไหนก็มีแต่คนเตะเราออกอะลงแรงกันเหรอ
ใช่ค่ะ
เราลงแรงไม่โหดอะดิเพราะเราไม่ไม่ชอบลงแรงเราไม่เคยลงแรงเลย
อยู่แรงแดง
เอ้าเอาเหรอขอโทษขอโทษฮัลโหลครับนี่เปิดเปิดไมค์ได้คนเดียวเหรอเออเออว่าสั่นเอ้าแล้วเพื่อนออกไปไหนอะ
น่าจะไปรีเกมมั้งคะ
อ๋ออันนี้แฟนเราแฟนนายเหรอไอแฟนเธอเหรอ
ใช่ค่ะ
อุ้ยทำไมทำไมแต่งตัวผู้หญิงเหมือนกันอะ
เขาชอบเล่นตัวผู้หญิงค่ะ
อ๋อแล้วผู้ชายอันนี้คนไหนพูดเนี่ยผู้ผู้เสื้อเสื้อเสื้อชมพูหรือว่าเสื้อน้ำเงิน
เล่นเงินค่ะ
อ๋อฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลฟังเราร้องเพลงเปล่า
ฟังค่ะ
<coughs> หยอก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 มาจริงแล้วจริงแล้วมา
วิ่ง
มาเอาใหม่เอาใหม่เอาจริงแล้วจริงแล้วจริงแล้วมา <coughs> อยากบอกว่าฉันแอบไปคิด กับเธอ บ่อยๆ ฉันน่าจะแอบรักเธอหน่อยๆเก็บไปฝันไม่ใช่น้อย เธอคงไม่ว่า ก็เพราะฉันอาจจะฝันมากไปนิดนิด ฝันว่าได้เป็นคนนั้น อยากตื่นมา ได้เป็นคนสำคัญ เป็นคนนั้น ของเธอ เธอเธอเห็นปุ่มไอ้ตรงนั้นไหมไอ้ตรงแต่งงานอ่ะไปกดยกเลิกได้นะ หยอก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 
ไม่ได้มั้งคะ
ติดติดอะไรอะตดตามอยู่ <laughs> ตดตามอะไรติดตามดิเฮ้ย ไอ้ คุณป้าเลยมาตดตามกันเนี่ยเฮ้ยโอเคโอเคเดี๋ยวเราไปแล้วนะเราง่วงแล้วมันมันดึกแล้ว
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคครับฝันดีครับ ทำไมร้องไม่ได้เหมือนวันก่อนๆวะ